สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ทางช่อง Green Nature ได้นำเรื่องราวของสาวติดโควิด จากคลัสเตอร์ผับทองหล่อ สิบแปด วันไร้หน่วยงานช่วย พึ่งสมุนไพรต้มกินเองจนดีขึ้นค่ะ สาวติดโควิดจากคลัสเตอร์ผับทองหล่อ สิบแปด วันไร้หน่วยงานช่วย พึ่งสมุนไพรต้มกินเองจนดีขึ้น วอนผู้เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจ หากหายดีขอให้ข้อมูลเป็นวิทยาทานค่ะ วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมงานเพจเซอร์ไวสายไหมต้องรอด โดยผู้ช่วยสสเขตสายไหม เดินทางลงพื้นที่ช่วยเหลือนางสาวศิวนาถ หญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปีชาวเขตสายไหมกรุงเทพ ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิด จากคลัสเตอร์ผับโควิดทองหล่อค่ะ โดยในคลิปไลฟ์สด ระบุว่า สิบหก วันพิชิตโควิด โดยไม่มีรถพยาบาลมารับ ยังกักตัวเองอยู่ในบ้านเพียงลำพังในคลิปนั้นหญิงสาวดังกล่าวเล่าว่า ราวต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตนใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิดที่มีคลัสเตอร์ร้านคริสตัลทองหล่อมา จึงไปตรวจหาโควิดที่โรงพยาบาล แต่ปรากฏว่าไม่ติดเชื้อ หลังจากนั้นเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตนเองได้มีอาการป่วยน้ำมูกไหลและไอปวดเบ้าตา จึงกักตัวอยู่ในบ้าน และวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตนเองเริ่มมีอาการหนักขึ้น จึงตัดสินใจขับรถไปตรวจซ้ำอีกครั้งที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรี จากนั้นก็กลับมาดูอาการกักตัวเองอยู่ที่บ้าน ช่วงระหว่างที่ตนดูแลตัวเองอยู่บ้าน มีอาการไอและมีไข้ แต่ก็พอดูแลตัวเองได้อยู่ และวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางโรงพยาบาลติดต่อกลับมาบอกว่าตนเองนั้นติดเชื้อโควิด ทางโรงพยาบาลจึงถามว่ามีประกันอะไรไหมตนจึงตอบกลับไปว่ามีบัตรทอง สามสิบ บาท โรงพยาบาลจึงบอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อกลับมาอีกครั้ง ตนเองก็ได้แต่รอ แต่ก็ไม่มีการติดต่อกลับมาอีกเลย กระทั่งวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตนให้เพื่อนซื้อยาวิตามินรวม ทั้งวิตามิน บี ห้า และวิตามินซีแบบ หนึ่งพัน มิลลิกรัม มากินตอนเช้าและก่อนนอน ก็ช่วยลดไข้ได้ส่วนหนึ่ง แต่ก็ยังแน่นหน้าอกอยู่พอมาวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตนเองเริ่มมีอาการหนักขึ้น แน่นหน้าอก หายใจไม่ค่อยสะดวก ไอ ปวดหัว ปวดเบ้าตา หนาวไปถึงกระดูก ขณะนั้นอาการหนักมาก ตนจึงโทรศัพท์ไปหมายเลขต่างๆที่รัฐบาลแจ้งไว้เพื่อให้การช่วยเหลือ แต่ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือสักหน่วยงาน แต่ยังดีที่มีทางเพจสายไหมต้องรอด นำถุงยังชีพของพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาเข้ามาช่วยเหลือเบื้องต้นตนจึงตัดสินใจโทรหาแม่ที่อาศัยอยู่ต่างประเทศ ว่าตนติดโควิด แม่ตนจึงบอกวิธีรักษาแบบพื้นบ้าน โดยการให้ต้มน้ำเปล่าผสมกับน้ำส้มสายชูเล็กน้อย แล้วสูดดมควันจากหม้อต้ม เพื่อจะได้หายใจสะดวกขึ้น และนำหอมแดงมาต้มใส่น้ำเพื่อกินแทนน้ำเปล่า และนำข่าตะไคร้ใบมะกรูดมาต้มใส่น้ำกินสามเวลาทุกวันเช้ากลางวันเย็น ต่อมาวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตนเริ่มรู้สึกว่าอาการตัวเองเริ่มดีขึ้น ไม่มีไข้เริ่มหายใจได้ปกติ ตนจึงรักษาด้วยวิธีนี้เรื่อยมาจนถึงตอนนี้ ตนอยากให้หน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยเหลือ ติดต่อมาถามอาการ พาไปเอ็กซเรย์ปอดว่ายังมีเชื้อหลงเหลืออยู่ไหม ถ้าไม่มีเชื้อแล้วจะได้นำข้อมูลการรักษานี้เป็นวิทยาทานสำหรับผู้ป่วยท่านอื่นต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ ถ้าทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ไปให้คนอื่นๆได้ดูกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ